สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube เปิดมากมาย แล้วก็แต่ละช่องก็จะมี แนวทางมี สาระให้ความรู้หรือว่าให้ความสนุกสนานความบันเทิงแตกต่างกันไป มีหัวข้อมากมายให้เราเลือกนะคะ แต่หากเราจะเลือกฟังเกี่ยวกับในเรื่องของกฎหมาย นะคะ เราควรจะ เลือกฟังช่องที่ ยูทูบเบอร์ท่านนั้นจบกฎหมายจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ผู้รู้ทางด้านกฎหมายหรือว่าเป็นทนาย นะคะ เขาควรจะมีชื่อนามสกุลจริง เรียนจบด้านกฎหมายจริง แล้วก็มีตัวตนที่ เราฟังแล้วเราสามารถที่จะนำไปอ้างอิงได้นะคะ ไม่ใช่ใครก็ไม่รู้ เราไม่รู้ชื่อ ไม่รู้ตัวตน ไม่รู้หน้าตาว่าเป็นใคร แต่มาสอนเรากฎหมายนะคะ เราฟังมาแล้วเราจะไปเล่าต่อ เราจะบอกว่าอะไรคะ มาจากช่องนี้ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร นะคะ หรือแม้แต่จะเป็นพวกที่ไม่ได้จบกฎหมายนะคะ จบด้านอื่น แต่ถ้าจะมาพูดในด้านกฎหมาย หรือว่าเปิดเอ่อ Google มาตรากฎหมายมาอ้างอิง แล้วก็มาอ่านให้ฟัง อันนั้นกะทิเข้าใจได้นะคะ เพราะว่าอ่านตามใน Google มานะคะ แต่ว่าในด้านการตีความเราจำเป็นที่จะต้อง เอ่อให้ผู้ที่มีประสบการณ์ แล้วก็มีความรู้ในด้านกฎหมายจริง ถึงจะตีความได้ถูกต้องแล้วก็ชัดเจน ในปัจจุบันก็มีบางคนที่ไม่ได้จบกฎหมายนะคะ แต่มาพูดเรื่องกฎหมายทุกวันนะคะ เอ่อบางทีเราฟังแล้วเราก็เอ๊ะ เขารู้ จริงแค่ไหน หรือเขารู้แค่ผิวเผิน แล้วก็เอามาพูดต่อเท่านั้นเอง เราฟังแล้วเรา จะเชื่อเขาเหรอ จริงๆนะคะ บางคนไม่ได้จบกฎหมายเลย แต่โอ้โหพูด พูดใหญ่ใส่ใหญ่เหมือนตัวเอง นี่รู้เรื่องจริงๆ เป็นกะทิกะทิอายค่ะ เพราะเราไม่รู้เนี่ย เรา มานั่งเล่า แบบ เหมือนเรารู้จริงอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็จะมีบางกลุ่มที่ไม่ใช่เป็นนักกฎหมายหรือไม่ได้จบกฎหมาย แต่ว่าคุกคีทำงานอยู่ในสำนักงานกฎหมายทนายความอะไรแบบนี้ เขาก็อาจจะมีข้อมูล หรือว่ามีความรู้ด้านกฎหมายอยู่บ้าง ซึ่ง ก็อาจจะถูกต้องนะคะ อันนั้นนี่ก็คือยกไว้ระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าสุดท้ายยังไงก็ตาม ถ้าจะเจาะลึกในกฎหมาย ความเข้าใจและการตีความจริงๆ เราควรจะฟังช่องที่ เป็นทนายจริงๆ หรือว่าเรียนด้านกฎหมายมาจริงๆ แล้วก็เปิดหน้าเปิดเผยชื่อ ซึ่งเราสามารถนำไปอ้างอิงได้หากเราต้องไปเล่าต่อให้ใครฟัง หรือแม้ไม่เล่าต่อให้ใครฟัง กะทิเองจะไปเชื่อใครล่ะคะ ถ้าไม่รู้จักชื่อไม่รู้จักตัว แต่มานั่งสอนกฎหมายเรา กะทิก็จะมีคำถามอยู่ จะไม่เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้มาพูดถึงพวกที่ อยู่ในสี่กอแล้วก็มาสอนกฎหมายทุกวัน ทั้งๆที่ไม่จบกฎหมาย แล้วก็มานั่งจับผิดนั่งว่าคนอื่น แล้วก็เอากฎหมายนู้นกฎหมายนี้มาพูดทุกทุกวัน โอ้อวดวางมาดเหมือนกับว่ารู้เรื่องกฎหมายเป็นอย่างดี แต่ใครๆเขาก็รู้ว่าเธอไม่ได้จบกฎหมาย แต่มานั่งพูดเรื่องกฎหมาย ทุกวันแล้วก็มานั่งสอนชาวบ้านไอ้ที่การที่รู้นิดๆหน่อยๆแล้วก็มาวางมาดว่ารู้ลึกรู้เยอะนะ เราคนหนึ่งละถ้าต้องการฟังเรื่องกฎหมายจะไปฟังกับทนายที่เรารู้ว่าเขาชื่อนามสกุลอะไร มีตัวตนที่แท้จริง แล้วก็จบด้านกฎหมายจริง เผื่อที่เราจะต้องนำไปอ้างอิงให้ใคร เราจะได้รู้ว่าข้อมูลนั้นเราเอามาจากใคร ไม่ใช่เอามาจากอวตาร หรือเอามาจากคนที่ไม่ได้จบกฎหมาย แค่เดาๆ แล้วก็รู้งูงูปลาปลา ไม่เอาค่ะ ไม่น่าเชื่อถือนะคะ คลิปนี้ก็ที่จะมาโฟกัสกับคนประเภทนี้ คนที่รู้นิดๆหน่อยๆ แต่ว่าเอามาคุยวางมาดเหมือนว่ารู้ลึกรู้จริงนะคะ แล้วมาสอนสังคมเอามา เอ่อ บอกว่าให้ความรู้ผู้อื่นนะคะ ข้อมูลต่อไปนี้ที่กะทิจะพูดเนี่ยเป็นจากเพจไทยพับลิกา ซึ่งมันจะมีเกี่ยวข้องกับทฤษฎี Dunning Google Effect ซึ่งกะทิเคยพูดถึงเมื่อหลายๆคลิปที่ผ่านมา แต่ครั้งนี้เรามาฟังจาก อีกเพจหนึ่ง คือเพจนี้ไทยพับลิกา เขาเขียนไว้ว่าไทยพับลิกากล้าพูดความจริง หัวข้อวันนี้คือคุณสมบัติของคนโง่ที่อวดฉลาด The Dunning Google Effect บทความที่เขียนไว้ว่าเมื่อประมาณปีที่แล้วผมได้มีโอกาสเขียนบทความลงในไทยพับลิกาในหัวข้อ The Science of คนโง่แต่อวดฉลาด ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าทำไมคนที่ไร้ซึ่งความสามารถจึงมักประเมินความสามารถและความรู้ของตัวเองมากเกินไป และคนที่รู้จริงถึงมักประเมินว่าตัวเองไม่เก่งเท่าที่ตัวเองเป็นจริงๆ หรือที่เราเรียกกันในวงการว่า The Dunning Google Effect นั่นเอง วันนี้ผมขอเขียนเพิ่มเติมข้อความในบทความนิดหนึ่งเกี่ยวกับลักษณะของคนที่ประสบกับ Dunning Google Effect โดยเฉพาะคนที่ตรงกับสุภาษิตไทยที่ว่าโง่แต่อวดฉลาด ในงานวิจัยของ Dunning and Google เขาบอกเพิ่มเติมไว้ดังนี้ สำหรับคนเหล่านี้การเรียนรู้อะไรเพียงนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าเพียงพอในการที่จะทำให้เขาคิดและมั่นใจว่าตัวเองเก่งในเรื่องนั้นๆได้ หรือที่สุภาษิตฝรั่งเขาพูดกันว่า A little learning can be dangerous หรือการเรียนรู้นิดๆหน่อยๆอาจจะเป็นภัยได้นั่นเอง และการวินิจฉัยต่อยอดของ Dunning and Google ยังพบลักษณะของคนที่มักจะตกเป็นเหยื่อของ Dunning Google Effect ดังนี้ หนึ่ง จะชอบออกตัวกับสื่อหรือในโซเชียลมีเดียว่าตัวเองเป็นผู้นำหรือผู้เชี่ยวชาญในเรื่องที่ตัวเองคิดว่าตัวเองเก่ง ทั้งๆที่ความจริงแล้ว พวกเขาไม่ได้มีคุณสมบัติ ซึ่งรวมไปถึงการศึกษาและประสบการณ์ในเรื่องนั้นจริงๆ สอง มักมีความเชื่อและมั่นใจว่าตัวเองเก่งจริงๆ Illusion of confidence สาม แต่ถึงแม้ว่าจะมีความมั่นใจว่าตัวเองเก่ง พวกเขาเหล่านี้มักจะไม่ได้รับการยอมรับจากคนที่มีคุณสมบัติ ซึ่งรวมไปถึงการศึกษาและประสบการณ์ในเรื่องที่ตัวเองออกตัวว่าเก่งจริงๆ สี่ มักจะเลือกเชื่อแต่ในคำชมของคนที่ไม่มีคุณสมบัติ หรือไม่มีความสามารถเหมือนกัน และใช้คำชมพวกนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าตัวเองเก่งจริงๆ ห้า มักเลือกที่จะไม่ส่งงานของตน หรือสิ่งที่ตนพูดไปให้คนที่มีความเชี่ยวชาญที่แท้จริงตรวจสอบ พูดง่ายๆก็คือ พวกเขามักจะคิดว่า peer review หรือการตรวจงานโดยคนที่มีความเชี่ยวชาญจริงๆ ไม่ใช่สิ่งสำคัญ หก ชอบมักคิดว่าตนเองเป็นผู้บุกเบิกหรือ pioneer ในสิ่งที่ตัวเองออกตัวว่าเชี่ยวชาญ เจ็ด มักจะสรุปกับตัวเองว่า กระแสการต่อต้านความคิดหรือผลงานของตน ที่มาจากคนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ จริงๆนั้นเป็นแผนการที่ถูกสร้างขึ้นมา โดยคนที่คิดเห็นตรงกันข้ามกับตน เพื่อใช้ในการกดขี่ความจริงของตนเองเท่านั้น พูดง่ายๆก็คือ คนพวกนี้จะมีอีโก้ในตัวสูงมาก แปด มักจะอธิบายให้คนอื่นฟังว่าสาเหตุที่คนอื่นคิดไม่เหมือนกับตัวเองคิดนั้น เป็นเพราะว่าคนอื่นมีอคติกับความคิดของตัวเอง พูดง่ายๆก็คือ เมื่อใดก็ตามที่เกิดความคิดต่างระหว่างตัวเองกับผู้เชี่ยวชาญที่แท้จริงขึ้นมา อันนี้เขาเปรียบเทียบกับผู้เชี่ยวชาญที่แท้จริงนะคะ คนที่เป็นเหยื่อจาก Dunning-Kruger Effect นั้นมักจะโทษคนอื่นมากกว่าโทษตัวเอง และมักคิดว่าตนเองมีความคิดที่ไม่มีอคติแต่เพียงผู้เดียว อย่างที่โบราณเขาว่า เชื่อคนที่รู้น้อยเรื่อง แต่รู้ลึก ดีกว่าคนที่รู้มากเรื่อง แต่รู้แค่เพียงผิวเผิน ขอขอบคุณอีกครั้งกับเพจ Paprika ค่ะ สำหรับวันนี้หัวข้อเรื่องคนโง่อวดฉลาด จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ